กว่า 48 ชั่วโมงแล้วนะครับที่น้ำมันดิบไหลจากจุดรั่วเข้ามายังอ่าวพร้าวแล้วก็สะสมจุดนี้มากที่สุดวันนี้พอจะเห็นความใสของน้ำทะเลบริเวณอ่าวพร้าวมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้หลากหลายวิธีครับในการที่จะกู้คราบน้ำมันขึ้นมามีการประเมินนะครับว่าภายใน 24 ชั่วโมงนับจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ที่นี่น่าจะเกือบเข้าสู่ภาวะปกติครับเรามาดูครับว่าน้ำทะเลที่ผสมน้ำมันแล้วก็ขึ้นมาบนหาดทรายอ่าวพร้าวนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะความหนาแน่นของมันนะครับถ้าเรางัดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น เนี่ยครับเป็นตัวของเนื้อทรายจริงๆแล้วก็ความหนาของมันที่ผมวัดได้เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 10 เซนติเมตรนะครับ และยังมีการประเมินนะครับว่าสถานการณ์ในภาพรวมทั้งหมดทั้งการกู้คราบน้ำมันและการเก็บกวาดทำความสะอาดน่าจะใช้เวลาขั้นต่ำอีกไม่เกิน 1 สัปดาห์ครับ
วิธีกู้คราบน้ำมันบริเวณอ่าวพร้าวแบ่งเป็น 3 วิธีหลักๆ โดยมีกำลังจากทหารเรือ เจ้าหน้าที่ของปตท.และกลุ่มอาสาทำงานร่วมกัน น้ำมันที่ลอยมากับคลื่นกระทบกับหน้าหาด นอกจากบูมที่ช่วยซับน้ำมันบางส่วนแล้ว จะใช้แผ่นซับน้ำมันสีขาว ซับน้ำมันที่มีลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ จากนั้นจึงนำไปรวมใส่ถุง ส่วนน้ำมันที่ฝังตัวในทราย จะใช้เสียมหรือพลั่วขุดขึ้นมา จนกว่าจะถึงชั้นทรายที่ไม่มีน้ำมันตกค้าง2วิธีแรกนี้จะนำไปใส่รวมกันในถุงบิ๊กแบ็กเพื่อลำเลียงไปกำจัดต่อไป ส่วนวิธีสุดท้ายใช้กับจุดที่ยังมีน้ำมันหนาแน่น คือการสูบน้ำมันผ่านท่อลงแกลลอน หรือรถถ่ายน้ำมันขนาด 10 คิว ทั้ง 3 ขั้นตอนนี้ทำให้ความหนาแน่นของน้ำมันที่อ่าวพร้าวเจือจางลง จนเริ่มเห็นความใสของน้ำทะเลบางส่วนทางซีกขวาของอ่าวพร้าว และหาดทรายก็เริ่มมีสีธรรมชาติเดิมบ้างแล้วความยาวของน้ำมันก็ลดลงจาก 200 เมตรไปถึงกลางทะเล เหลือ 50 เมตร จนเห็นน้ำทะเลเป็นสีเขียว
มันจะขึ้นมาหมดครับผม น้ำเนี่ยจะพาขึ้นมาหมด ถ้ายังค้างอยู่เราก็จะกำจัดจนหมดสิ้นครับ
ระยะยาวอะฮะ
ในระยะยาวเนี่ยตัวน้ำมันเนี่ยจริงๆไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็คือมันจะสลายโดยธรรมชาติของมันเองนะครับ จริงๆ ถ้าแดดแรงๆเนี่ยมันก็จะหายไปเองของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มันก็จะถูกจุลชีพในน้ำเนี่ยรับประทานไปหมดนะครับ ฉะนั้นที่นี่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะกลับมาสวยเหมือนดังเดิมนะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับทุกส่วนงาน บอกพอใจในการกู้น้ำมันทำได้รวดเร็ว กำชับให้ทางปตท.เข้าไปให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้าน และให้เตรียมการฟื้นฟูหลังจากนี้ ในระยะยาวสั่งการให้วางแผนซักซ้อมกรณีน้ำมันรั่วมาก เพราะตามแผนที่เคยมีรับมือน้ำมันได้ 80-100 บาร์เรล หรือประมาณไม่กี่พันลิตร
ครั้งนี้เนี่ยมันรั่วไหลเนี่ยถึง 50,000 ลิตร ซึ่งประมาณ 400 บาร์เรลนะครับ400 บาร์เรลเนี่ยก็อยู่ tier 2ซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือเราไม่เยอะพอต้องเอาจากต่างประเทศเข้ามา ฉะนั้นก็ต้องไปซ้อมแผนดูว่า อนาคตเนี่ยการเตรียมอุปกรณ์เนี่ยร่วมกันระหว่างบริษัท offshore ทั้งหมด ที่อยู่เมืองไทยจุดจอดน้ำมันทุกบริษัทก็ต้อง จัดสัดส่วนอัตราส่วนยังไงในการลงทุนแผนการป้องกัน
ภาพรวมถือว่าสถานการณ์ดีขึ้น แต่ยังต้องประเมินต่อไป เพราะคราบน้ำมันที่อ่าวพร้าวแม้จะเจือจาง แต่การนั่งเรือไปสำรวจทางตอนเหนือของเกาะเสม็ดที่อ่าวขามและแหลมพระ ยังพบคราบน้ำมันบางส่วนกระจายเป็นแผ่นฟิล์มบางๆ โดยมีบูมกั้นห่างออกไปในทะเลประมาณ 500 เมตร เพื่อไม่ให้น้ำมันกระจายตัวต่อไปได้อีก การเดินทางมาเที่ยวเกาะเสม็ดยังมาได้นะครับ ไม่ได้กระทบกับทั้งเกาะ โดยเฉพาะซีกตะวันออกที่ไม่มีน้ำมันไหลไปถึง รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ รายงาน